ก็โอเคครับท่านผู้ชมนะครับ วันนี้นะฮะก็มีคนขอผมมาเยอะเหลือเกินกับเรื่องแบบเปลี่ยนชื่อนะครับ ถ้าเกิดเราจะเปลี่ยนชื่อนะฮะเราต้องเตรียมแอปนี้มา ถ้าอยากให้ชื่อสวยๆแอปนี้เนี่ยไปโหลดกันได้ใน Play Store นะ แล้วก็อันนี้นะ เนี่ยใน Play Store มันจะมีนะเนี่ยลองเข้าไปเนี่ย Play Store เนี่ยมันจะมีนะ เนี่ย พิมพ์ว่า F มันก็จะเจอละ เดี๋ยว เอาเป็นว่าผมขอโทษแล้วกันนะฮะ เนี่ยเราพิมพ์แค่อันนี้เราก็จะเจอแล้วนะนี่นะ เนี่ยก็จะเป็นแอปที่1นะฮะสามารถมาโหลดได้นะฮะนี่ครับ นะแอปที่1นะ COL สัญลักษณ์ และตัวอักษรพิเศษนะฮะแอปที่2เนี่ยก็คืออันนี้นะภาษาอังกฤษอ่านไม่ออกนะก็ขอโทษ ขออภัยท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะฮะโอเคนะ เราไปเข้าแอปกันเลยนะครับ โอเคนะตอนนี้ เราก็อยู่กันในแอปแล้วนะฮะ ตอนนี้ผมจะตั้งแบบเป็นแบบ อันนี้นะ อะไรเนี่ยชื่อช่องกูชื่อว่าอะไรเนี่ย ขอไปดูแล้วกันM A M A K E ใช่ไหมครับท่านผู้ชม M A K E ขอโทษที M A K E แล้วก็ L O D X M L O D X M L เดี๋ยวไม่ใช่ L O D D X L X L ใช่ไหม X M X M X N เนี่ยเราก็เอาชื่อนี้ไปเลยนะฮะ เราตั้งอยากตั้งสวยๆนะฮะเราก็เข้ามาในแอป สัญลักษณ์พิเศษ เราจะมาดูกันนะฮะว่า มันจะสวยแค่ไหน โอเคนะตอนนี้ก็ขอโทษด้วยนะครับที่แบบ ลงคลิปแบบ ช้าอะไรอย่างเงี้ยก็ขอโทษด้วยนะฮะ นะฮะเราก็แค่ป้อนไอ้คำอันนี้ละ ทุย เราก็แค่ทำแบบนี้เราลงไปนะเนี่ยเราก็สามารถแบบ เลือกชมเลือกอะไรกันได้นะฮะนี่นะ ก็เนี่ยจะเป็นแบบในลองเอาสักแบบ อันนี้ผลงานมา แป๊บนึงนะ นี่นะลองทำแบบนี้นะดู เนี่ยข้างหน้าเราก็ลองทำแบบไหนนะท่านผู้ชมนะ ข้างหน้าเราลองทำเป็น เอาแบบไหนดีอ่ะเอาแบบนี้นะ แล้วเราคัดลอก ไม่ใช่แล้วก็แบบ คัดลอกเสร็จนะฮะแล้วก็เอามาวางที่แอปนี้นี่แอปนี้นี่กดเข้าไป แล้วก็แบบลบนี่นะเราก็วางปุ๊บแล้วก็แบบ ปุ๊บนี่นะแล้วก็เข้าเกม Free Fire นะฮะว่าเป็นไง เข้าเกม Free Fire ดู โอเคครับก็ขออภัยนะกับ เครื่องช้า มันก็ไม่ช้าหรอก มันก็ไม่ช้าหรอก ก็รอมันมาก่อนนะ ขอเบาเสียงก่อนเพราะเสียงเกมมันน่าจะดังอะ ไม่ใช่ไม่ได้เบาหมดเบาประมาณเท่านี้พอนะ นี่กดเข้าไปดู นี่นะ แล้ว เอามันรีแรงตั้งแต่ตอนไหน ขอบคุณ รีแรงเหรอครับ โอ้ เยี่ยมยอด โอเคนะเรามาดูกันว่า มันจะเป็นยังไงนะถ้าเกิดเราตั้งชื่อไปนี่นะ นี่นะฮะติดนะฮะนี่ฮะ ไม่ติดอันนี้เราก็แบบเป็นF F ก็ได้นะแบบนี้นะ ก็โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ คงมีเท่านี้นะฮะลาไปก่อนครับบ๊ายบาย กดไลค์ผมด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าไปละบ๊ายบาย